Welcome to the Sydney Boat Show.
สวัสดีครับ ผมแซม MF ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Darling Harbour ประเทศออสเตรเลียนะครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยวงาน International Sydney Boat Show โดยวันนี้เนี่ยผมมากับ partner ผมนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นตากล้อง
สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ วันนี้เป็นตากล้องจำเป็นครับ ก็จะมาพาทัวร์นะครับ
ใช่
ในงาน Boatshow มีทั้งด้านนอกที่เรายืนอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับก็
ใช่แล้วก็ด้านในอยู่ใน Convention Center นะครับใช่
แล้วก็จะมีข้างในด้วยซึ่งจะมีหลาย ๆ แบรนด์
อืม
ที่เราเป็นตัวแทนเนาะ
ใช่ เดี๋ยวจะพาไปชมกันในหลาย ๆ แบรนด์ที่เราเป็นตัวแทนแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศบางส่วน ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ลองติดตามกันครับ และนี่ก็คือ Seapen นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่ทาง Motor Field Thailand เนี่ยเป็นตัวแทนอยู่ในประเทศไทยนะครับ Seapen คืออะไรนะครับในแบรนด์คร่าวๆ คือเป็นระบบจอดเรือนะครับ ที่จอดอยู่ในน้ำแต่เรือจะไม่สัมผัสน้ำ
ข้อดีก็คือแบบเหมือนเราจอดในมารีนา
ถูกต้อง
ไม่ต้องมาคอยขัดเพียง
ใช่ใช่คือเรือไม่ต้องทำกันเพรียง เรือสามารถจอดอยู่ในน้ำได้โดยที่ไม่สัมผัสน้ำโดยที่มีตัวระบบ docking system ตัวนี้หรือว่าที่เรียกว่า Seapen เนี่ยนะครับทำหน้าที่เปิด gate ตัวนี้เพื่อนำเรือเข้า เปิด gate ตัวนี้เพื่อนำเรือออก
แล้วก็จะมีปั๊มอัตโนมัติในการดูดน้ำเข้าออกนะครับ
ใช่
ตัวแพนี้มันก็จะลอยขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
ทำให้จอดเรือในมารีนาโดยตัวเรือเนี่ยแทบไม่สัมผัสน้ำเลย
ไม่สัมผัสน้ำเลย ไม่สัมผัสน้ำเลยตอนนี้เดี๋ยวจะมีติดตั้ง
ก็ ที่เราใส่ไปในใน
ใช่
ไปใช้กับ product ของเรามี SAXDOR สามสองศูนย์ แล้วนะครับ
มี Mastercraft
แล้วก็มี Mastercraft ซึ่ง Mastercraft เนี่ยต้องบอกก่อนว่าตัวเรือเนี่ยพิเศษนิดนึงเป็นเพลาไม่ได้เป็นเหมือนในคลิปที่เราเห็นเมื่อกี้มันคือ
เป็นเพลา
outboard
ใช่ใช่ใช่
แต่นั้นมันเป็นหางเพลาละเขาก็มีนวัตกรรมของเขาที่
ใช่ สามารถจอดเรือแบบเพลาได้
สามารถจอดเรือแบบเพลาได้ด้วย
และนี่ก็อีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เราเป็นตัวแทนในประเทศไทยนะครับ SEABOB โดย SEABOB เนี่ยคร่าวๆคือมีด้วยกัน สาม รุ่น เอฟ ห้า เอฟ ห้า เอส เอฟ ห้า เอส อาร์ ต่างกันด้วยจำนวนของแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องของความแรงในน้ำนะครับ
และ แล้วก็อีกอีกหนึ่งสำคัญเลยในตัวท็อปมีกล้อง
ใช่
กล้องหน้ากล้องหลัง
จริงๆ กล้องสามารถใส่ได้ทุกตัว แต่ว่าคนจะใส่กันในตัว
อ๋อเหรอครับ
เอฟห้า
ตัว
เอสอาร์
ตัวท็อป
ใช่ หรือ เอฟ ห้า เอส ใช่
ซึ่งตัวนี้ก็เราจัดจำหน่ายแล้วนะในประเทศไทยแล้วก็มีของในสต็อกในประเทศไทยแล้วด้วย
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะทำการ ใช่เดี๋ยวเราจะทำการจัด test ride อะไรกันเพื่อให้ลูกค้าได้มาทดสอบกัน
เร็วๆนี้ ติดตามชมทางหน้าเพจ Motor Field ได้เลยครับ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อันนี้ดูเหมือนเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เลย
ใช่ อันนี้เป็นคาร์บอนนี่เป็นคาร์บอน
ใช่ไหม
นี่เป็นคาร์บอนแท้เลย ตัวพิเศษเนี่ยอย่างรุ่นรุ่นเนี่ยครับ เอฟ ห้า เอส อาร์ ความเร็วอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งเราได้ไปลองกันแล้วในตัว
โอ้โห
demo ของเราที่เกาะไผ่
ใช่ นั่นตัวรองท็อปนะ
คือมีตัวมีกี่เกียร์นะหกหรือเจ็ดหกเกียร์
อันนั้นหกเกียร์รุ่นนี้เจ็ดเกียร์
อ่า
ใช่
จะบอกว่าแรงมาก
ใช่ นี่นี่กล้องนี่ครับ
อันนี้คือกล้องที่แบบถ่ายหน้าเรา
กล้องหน้า อ่า นี่ไอ้
แล้วก็จะมีด้านหน้าอีก
ไอ้ตัว
ถ่ายถ่ายมุมที่เราเห็นในการในการดำน้ำแล้ว
ใช่ โดยภาพจะขึ้นที่จอเลย เวลาเวลาถ่าย ภาพภาพโชว์ที่จอตลอดว่าว่าเราส่องอะไรอยู่
แล้วอยากอยากอยากบอกนิดนึงว่านวัตกรรมเขาตัวเนี้ยเหนือมากๆมีการเซตใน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 ระบบเขาเยอะมากทั้งความลึก
โห ความลึกความเร็วในเรื่องของการตั้งโหมดต่างๆ ในการเรื่องของการ safety ที่ที่จะสมมุติถ้าเราให้เด็กเล่นเรากลัวหลุดมืออะไรเงี้ยเราก็สามารถใส่ใส่ตรงนี้ได้ แล้วก็มันมี belt ใช่ใช่ใช่คือมันเป็นนวัตกรรมที่มีมาเป็น
ล็อกเข็มขัด
สิบ ปีแล้ว พัฒนามาตลอดจนคือตอนนี้คือนิ่งมาก
คือเสถียรแล้วคือระบบทุกอย่างทำมาดีมากๆแล้วเราไป
แล้ว ใช่ ใช่
training กันหมดแล้วนะ
ถูกต้องถูกต้องเป็นแบรนด์จากเยอรมนีนะครับ เป็นแบรนด์จากเยอรมนี
ในเรื่องการ service หลังซ่อมไม่ต้องห่วงทีมงานเรา
โอ้ พร้อมครับพร้อมครับอยากให้ติดตามชมกันเราก็มาถึงแบรนด์ต่อไปนะครับ
พร้อมครับ
Fliteboard ซึ่ง Fliteboard เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศออสเตรเลีย ดีไซน์ที่นี่ผลิตที่นี่ โดยที่ Fliteboard เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ รุ่น นี่จะเป็นรุ่นเล็กที่สุด
คือตัว
Ultra
Ultra นี่คือถ้าถ้าถ้าในความเข้าใจคือมันเป็นรุ่นเล็กที่สุดที่
เล็ก
โฉบเฉี่ยวที่สุด
เป็น e-foil ที่เบาและเล็กที่สุดในโลก น้ำหนักประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม โลรวมแบตเตอรี่แล้ว
แบตเตอรี่ตัวนี้คือใส่แบตเตอรี่ลูกเล็กมา
ใช่
ใช่ไหมครับมันเลยมีไอไอโฟมตัวเนี้ย
ซึ่ง ใช่ มีตัว spacer ตัวนี้มา แต่จริงๆเราก็สามารถใส่แบตเตอรี่ใหญ่ได้ ถ้าเราต้องการไป cruise ยาวๆ สอง ชั่วโมง เราก็ใส่ตัว Explorer ได้
แสดงว่าเขาใส่ตัวนี้ในเรื่องน้ำหนักแน่เลย
น้ำหนักแล้วก็บางทีเราต้องการ performance ต้องการกระโดด
ให้มัน เร็ว
ต้องการล่อนแบบ
อื
อ่าแบบแบบแบบเน้น
ม
performance เน้นการเลี้ยวเนี่ย ซึ่งซึ่งไม่ใช่แค่แบตอย่างเดียว แบตมีทั้งหมด สาม รุ่น นี่แบตรุ่นเล็ก มีรุ่นกลาง
ครับ
รุ่นใหญ่นะลองดู mass ตัวนี้ ความยาวก็ยาวพิเศษ นี่ยาว แปดสิบ เซนเนี่ยจากนี้ถึงเนี่ยแปดสิบ เซนเพื่อให้เราแบบว่าเลี้ยวแบบ
ครับ
angle ได้เยอะๆ เลี้ยวแบบเราเราเราหางไม่พ้นน้ำอ่ะ
อ่า
ใช่ใช่นี่นี่นี่เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะ ปียี่สิบสามซีรีส์สาม
แล้วก็ตัวนู้น
ไปตัวต่อไปตัวต่อไป
อันนั้นคือตัวใหญ่ละ
ตัวนี้เป็นตัวปกติเขาเรียกว่าตัวเขาเรียกว่า Flite board บอร์ดขนาด หนึ่งร้อย ลิตรนี่
ที่ที่เราเล่นกันน่ะที่นัดลองอ่ะคือตัวเนี้ย
อ่าอ่าร้อยลิตร
เล่นง่ายมาก นัดฝึกนัดไม่เคยมีพื้นฐานเลยนะ ไม่ได้เล่น wakesurf มาก่อน ไม่ได้เล่นอะไรมาก่อนเลย ใช้เวลาแบบชั่วโมงนึงเนี่ยขึ้นได้นะขึ้นได้เลยพี่แซมเล่นง่ายตัวมันใหญ่
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันมันเล่นได้ถึงคนน้ำหนัก ร้อยยี่สิบ โล
แล้วก็นี่อ่ะที่เราบอกนี่เรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้คือแบตเตอรี่ตัวใหญ่สุดแล้วมันจะเต็ม
นี่ ใช่เรียกว่า
space เลยไม่มีตัว spacer มาบังแบบเมื่อกี้
Explorer.
แล้ว
Hey, good morning. Good morning, good morning, good morning, good morning. How are you?
I wanted to introduce you to Jamie. Uh,
Hi, good morning. My name is Sam. Good morning.
Sam. So um, our partner in uh, Thailand is out on holiday. Well, partly holiday. <laughs>
โอเคครับ เรามาถึงบูธคาวาซากิเจ็ตสกีในงาน Sydney Boat Show แล้วนะครับ
อีกหนึ่งบูธที่อีกหนึ่งแบรนด์ที่เราเป็นตัวแทนในประเทศไทยนะครับ
ใช่สำหรับเจ็ตสกี
ก็ ก็อันนี้ก็คือเราเห็นกันแล้วเราเคยทำรีวิวแล้ว สามหนึ่งศูนย์ แอล เอ็กซ์ เอส นะครับ เจ็ตยืด เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งหกศูนย์ ตัวทองก็คือ Ultra สามหนึ่งศูนย์ แอล เอ็กซ์ มีคลิปเรารีวิวรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะไปดูในในใน
หลายคลิปเลย
YouTube ได้เลย
ใช่
นะครับ แต่อีกหนึ่งโมเดลที่ถือว่าเป็นโมเดลใหม่นะครับ คือตัวนี้เลย
ใช่
Ultra หนึ่งหกศูนย์ แอล เอ็กซ์ และมีหนึ่งมี แอล เอ็กซ์ เอส ด้วย จะเป็นตัวสีสีส้มทางนู้นนะครับ
ใช่ถูกต้อง สีส้ม
ก็คือต้องบอกเลยว่า body เป็นไงพี่แซม
Body King of Wave เหมือนเดิม
ท้องเดียวกัน คือ
Dead Rise Deep V
คือต้องบอกว่าทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเปลี่ยนแค่อย่างเดียว
เหมือนกันหมด
คือ
เครื่องยนต์ไม่มี supercharge
เครื่องยนต์ ซึ่งเครื่องยนต์จะเป็นตัว หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด
ใช่ใช่
พันห้าร้อย นั่นแหละ เครื่อง
ใช่ใช่
หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ
ใช่ครับ
แรงม้านะครับ ก็
ออปชันมีเหมือนตัว Ultra สามหนึ่งศูนย์
ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย
แอล เอ็กซ์ทุกอย่าง ลำโพงสี่ตัว ไฟหน้า
ไฟหน้ามี
ใช่ กล้องหลัง
แล้ว
แพลตฟอร์ม
แล้วก็เราแอบดูในห้องเครื่องแล้วก็คือเป็นเครื่องตัว
ใช่
เอ็น เอ นั่นแหละครับ มาใส่อยู่ในลำนี้
เรามาดูเครื่องดูเครื่อง
อีกหนึ่งรุ่นนะครับ
I see
ตัว Kawasaki Ultra หนึ่งหกศูนย์ แอล เอ็กซ์ เอส อย่างที่พี่แซมบอกไปคือตัวนี้เป็นเครื่อง เอ็น เอแล้ว
ใช่
นะครับ body เดียวกันกับตัว
อืม
สามหนึ่งศูนย์
ใช่ Ultra ใช่
ตัวเครื่องก็จะเป็นระบบ เอ็น เอนะครับ
อืม
สี่สูบ สี่จังหวะ Injection เหมือนเดิมนะครับ ควบคุมลิ้นเป็นไฟฟ้าเนาะ
อืม ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า not yet not yet
แล้ว ก็
not yet
ระบบข้างในก็ เอ็น เอ ครับ โล่งๆแบบนี้เลย เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่
น่าสนใจ
น่าสนใจในตัว Kawasaki Ultra หนึ่งหกศูนย์ แอล เอ็กซ์ เอส ครับ
มาถึงแล้วนะครับกับ Mastercraft แบรนด์
เป็นอีกหนึ่งแบรนด์เหมือนกัน
ใช่ แบรนด์แบรนด์เรือ wakesurf นะครับ
ต้องบอกว่า popular มาก
โด่งดังทั่วโลกในออสเตรเลียเนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งใช่ทำไมถึงอันดับหนึ่งเนี่ย
ใน ออสเตรเลีย
เพราะว่า Mastercraft คือเป็นเรือแบรนด์ที่โฟกัสเฉพาะ wakesurf แล้วก็ตัวตัว tow boat tow boat คือเรือเรือลากลากบอร์ด
ลากสกี
ลากลากสกีลาก wakeboard แล้วก็
ใช่ไหม ลาก
wakesurf
ซึ่งในงานนี้มีให้โชว์เนี่ยผมว่าเป็นสิบลำ
เกือบครบทุกรุ่นแต่ครบทุก
ครบเกือบ
Family ใช่ใช่
ที่ที่ Mastercraft มี Mastercraft มีรุ่น เอ็กซ์ ที
เอ็น เอ็กซ์เริ่มเริ่มจาก
สตาร์ทตั้งแต่
เอ็น เอ็กซ์ ที ก่อน แล้วก็ไป เอ็กซ์ ที แล้วก็ไป X แล้วก็จะไปตัวพรีเมียมสุดเลยคือ
รุ่นพิเศษ
X Star X Star S ถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนกับ เอ เอ็ม จี หรือว่า เอ็ม สาม อะไรเงี้ย ถ้าเป็นซีรีส์สามก็ไป เอ็ม สาม ไป
เดี๋ยวเราพาเดินชมรอบๆในบูธ
เป็นตัวพิเศษ
Mastercraft กันนะครับ สวยนะพี่แซม
เหมือน Crayon Grey นะ
ข้างบนนี้ก็ on top ด้วย
SeaDek
พื้น พื้นยาง
อี วี เอ โฟมใช่
พื้นโฟม
โฟมของของ
กันลื่นได้กันร้อนได้นะครับ
ใช่ แต่พื้นโฟมเนี่ย ลองสังเกตไหมว่าพื้นโฟมอ่ะมันมีหลายคุณภาพนะ
อ่า
อ่าบางทีมันจะเป็นยุ่ยยุ่ย
มันจะดูยังไงพี่แซม
คือเวลาพี่ดูพี่ดูความหนา นี่เห็นไหม
หนึ่งความหนา
ความหนาสองผิวมันยุ่ยไหมอ่า
ความรู้สึกว่าแบบจับแล้วมันเป็นยังไง
เปื่อยง่ายไหม ใช่
อีกหนึ่งอย่างที่อาจจะเคยเจอคือโดนแดดแล้วมันซีด
ใช่ใช่ใช่
แต่อันนี้เราเราเข้าไปหลายลำแล้วนะในประเทศไทยไม่มีปัญหานั้น
อืม อันนี้คือรุ่นอยู่ในอยู่ใน Family ของ X Family X ยี่สิบสอง
นี่นี่นี่รุ่นเขานะครับ ตัวเบาะก็อย่างที่บอกอะครับ มันเป็นเรือที่ไว้เล่นครอบแบบครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ย ตัวเบาะมันก็จะปรับได้แบบนี้ เพื่อนมา
ใช่นี่
enjoy กันอยู่ในข้างหลัง
จริงๆเบาะต้องพูดถึงผิวมัน
อ่า
ผิวเบาะ cool feel ใช่
Cool Feel
ไม่มีไม่มีร้อนโดนแดดแล้วจับแล้วไม่ร้อน
เป็นนวัตกรรม
นั่งแล้วไม่ร้อน
เป็นนวัตกรรมของ Mastercraft อ่า
ใช่ของ Mastercraft ที่เป็นวัสดุของเบาะมันเองเลย คือเรียกว่า Cool Feel หน้าจอเนี่ยนั้นลองลองดูหน้าจอ
ก็มีจอตรงกลาง
จอสัมผัส
ตรงกลางไม่ใช่จอสัมผัส เป็นจอโชว์นะครับ
ใช่ บอกทุกอย่างแหละใช่
เกี่ยวกับเครื่องยนต์ เกี่ยวอะไรกับทุกอย่างในจอกลางรวมถึง
จีพีเอส ด้วยอะไรด้วย อืม
รวมถึงกล้องด้านหลังนะครับ
ใช
แล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นสูงๆเหมือนแท็บเล็ต
่
iPad แนวตั้งเนี่ย มันคือ
เป็นจอปรับ
จอที่ทัชสกรีนปรับทุกอย่างเครื่องทรงเครื่องเสียงไฟ
เครื่องเสียงไฟ Surf Tab Surf Star System นะครับจุด
และโหมดต่างๆของเขาคือสามารถ
เอ่อ
save โหมด สมมุติว่าพี่แซมชอบคลื่นสูงประมาณนี้
ใช่
ก็สามารถ save ว่าเป็นโหมดของพี่แซมได้เลยอ่า
ของเราเองใช่ แต่จริงๆมันก็มีโหมด auto นะเขาเรียกว่า Surf Star System คือ Surf Star System เนี่ยเป็นระบบเฉพาะของ Mastercraft ที่ทำหน้าที่เปิดปรับ tab นะเพื่อให้คลื่น
อัตโนมัติ
ใช่ เพื่อให้คลื่นได้สวย
ก็คือใช้งานง่าย แล้วก็สามารถเซตของตัวเองได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่นี่เรามาดูลำนี้
ฝั่งนี้เป็นรุ่น
เอ็น เอ็กซ์ ที
เอ็น เอ็กซ์ ท
ยี่สิบสอง
ี
ลำนี้ก็คือเป็นเรือที่ ยี่สิบสอง ฟุต ที่อยู่ในตระกูล เอ็น เอ็กซ์ ที สำหรับคนที่ชอบเรียบๆเนาะ
อ่าฮะ
ชอบเรียบๆ อยากเล่น wakesurf อยาก
รุ่น รุ่นนี้ขายดีที่สุดในออสเตรเลียป่ะ
ที่อเมริกาก็ขายดีที่สุด
อ๋อ
ที่ออสเตรเลียก็ขายดีที่สุด เอ็น เอ็กซ์ ที ยี่สิบสอง เหมาะครับ
โห
เหมาะสำหรับเล่นเล่น wake surf
เห็นลำโพงแล้วนะครับ สีสวยมาก
อ่า
ปรับได้ด้วยนี่
ตัวนั้นจะเป็น X ยี่สิบ X ยี่สิบสี่ เป็น X Family แล้วก็จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ ฟุต คือถ้าเราพูดถึง X Family เนี่ย X Family มันคือตัวที่มันมีของแต่งเยอะ สามารถใส่ของแต่งได้เยอะ ท้องจะเป็นท้องดีไซน์มาเพื่อเพื่อสำหรับ สร้างคลื่นแบบมันจะมันจะมันจะยาวขึ้น มันจะโค้งขึ้น มันจะเจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
พื้นที่เล่นหลังเรือจะเยอะขึ้นพื้นที่ขึ้นนะครับหลังเรือ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ ใส่ option ได้เยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไปฝั่งโน้นอีกสักหน่อยนึง
เอ็กซ์ ที แล้วฝั่งนี้เป็น เอ็กซ์ ที
เอ็กซ์ ที ยี่สิบสอง ก็คือ
ใช่เอ็กซ์
ยี่สิบสอง ฟุต
ที เนี่ยอยู่ระหว่างกึ่งกึ่ง เอ็น เอ็กซ์ ที กับตัว X อยู่ระหว่างกลางใช่
ระหว่างกลาง
จริงๆใช้ท้องใช้ท้องเดียวลอนเดียวกับตัว X ละ แต่ว่าสามารถเปลี่ยนสีด้านข้างได้น้อย แต่งได้น้อยกว่าตัว X มันคือผสมระหว่าง X เอ็น
อ่า
เอ็กซ์ ที กับกับตัว X อยากให้ดูนี่หน่อย คือในตลาดเนี่ย ปกติแล้ววิธีการล็อกบอร์ดเนี่ย จะเป็นเหมือนกับเชือกรัด
เป็นเป็นยางยืดเส้นสีดำๆ
เป็นยางใช่ตัวนี้เป็นเป็นเป็นระบบใหม่แล้วเนี่ย
คือซึ่งบอกว่ามันจะใช้งานง่ายเสียบบอร์ดเข้าไปปุ๊บ
ง่ายๆเลยกด ใช่ แล้วล็อกเลย ล็อก
แล้วก็ดันขึ้นแค่นี้ครับล็อกแล้ว
ใช่แค่นี้เอง
แล้วแล้วแน่นแข็งแรงไม่หลุด
แน่นแข็งแรง แล้วนี่แบบใช้งานง่ายมาก
เราเคยขับกันจากโอเชียนไปเกาะคามคลื่นวันนั้นน่าจะต้องมีแบบ
โหหนักๆเลยนะ
สองสาม เมตรนะ
ใช่
เรือ Mastercraft บอกเลยว่าเป็นเรือเซิร์ฟก็จริงแต่สู้คลื่นได้ดีมากตอนวิ่งหัวเชิดครับ
อืมอืม อืมอืม
เรากด speed ปุ๊บหัวเชิดแล้วก็สู้คลื่นไปได้นิ่มๆอย่างสบายเลย
ใช่ก็คือเอา bow up แล้วก็ขับไปเรื่อย
ใช
ชนขึ้นไป่เรื่อยๆเรื่อยๆมันหนัก เรือเซิร์ฟเป็นเรือที่หนักอยู่แล้ว ก็คือไม่ค่อยกระโดด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็สามารถวิ่งคลื่นไปถึงเกาะที่เราอยากเล่นเซิร์ฟได้ นี่ เอ็กซ์ ที ยี่สิบสอง
โหสีนี้
ส่วนมากส่วน
โหสีนี้แบบอื้อหือพี่แซมสีแบบ
เหมือนจีหกสาม เลยอะนะ
อื ม
<laughs> ดูสีบอร์ดดิ
ละลายเลยอ่ะ
ขึ้นไปดูหน่อยไหมอันนี้สวยมากเลย
ไปไปได้ได้
ถอดรองเท้าอ่ะ
โอ้โหเลือก match เรื่องสีเบาะมาได้แบบอื้อหือ
สีนี้เราต้องก๊อปปี้แล้ว
สีนี้คือแบบอือหือแล้วดูลาย
<laughs> ลำต่อไปเราต้องก๊อปปี้สีนี้ละ
ดูงานครับดูลายเดี๋ยวเดี๋ยวสวยมากมันดูสว่างนะพี่แซมผิดไหมถ้าผมบอกว่ามันดู luxury เนี่ย
อืม มัน luxury แหละ
ไม่ผิดนะ
ใช่
ไม่ผิดเลย
มันเป็นสีได้ไง สีเทาตัดตัดตัด base เนาะ
อืมแล้วแบบอือหือ
ดูดิ ดูด้ามดูที่จับด้ามจม เป็น billet หมดนะ พวกนี้ นี่ห้องเก็บของ
ห้องเก็บของใหญ่มาก
เก็บบอร์ดนะเก็บบอร์ดเก็บสกีได้
ใส่บอร์ดก็ได้เนี่ย ใส่บอร์ดเข้าไปในนี้ได้เลยถังขยะใช้เสร็จก็เนี่ยครับอยู่นี่ก็ยกไปทิ้งได้เลย
อืม ทิ้ง ยกไปทิ้งได้เลย นี่ที่ล้างสกี
ตัวนี้คือตัวลากสกี แล้วก็ตัวลาก
ใช่ เครื่องเล่น
เครื่องเล่นต่างๆ แล้วข้างบนพี่แซม
ใช่ ข้างบนก็เอาไว้ wakeboard wakesurf นะครับ ก็จะเป็นตัวตัวลากด้านบน
จะอยู่ด้านบนนะครับ
อ่าเมื่อกี้เราลืมคุยเรื่องหัวเรือ Mastercraft ยี่ห้อ Mastercraft เนี่ย
อ่ะ
เอกลักษณ์เขาเลยมาตั้งแต่
เราจะ
เก่าแก่เลยเนี่ย คือหัวแบบ Pickle Fork หรือว่าหัวแบบช้อนส้อมแล้วลองดูลำข้างๆ
มันคือเขาเรียกสามแง่งใช่ไหมพี่แซม
มันมันเขาเรียกว่า Pickle Fork Pickle Fork แปลเป็นไทยก็คือแบบ ส้อมอ่ะเหมือนหัวส้อมอ่ะ
ซ่อมที่มันมีสามสามแง่ง
อ่าสามแง่งอ่ะใช่ใช่ ประโยชน์ของมันคือทำให้พื้นที่ด้านหน้ากว้าง
อ่า
ใช่ แล้วก็เป็นสไตล์ของมัน ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆของ
ใน Mastercraft
Mastercraft ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดตาม
คือ ใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากรู้ว่า
ใช่ ติดต่อมาได้เลย
สิ่งที่เขาต้องการเนี่ยมันตรงกับรุ่นไหน
อืมอืม
แค่แจ้งมาว่ามีความต้องการแบบนี้ลากเองลากง่าย
อืม
ครอบครัวสักกี่คนเพื่อนเยอะไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
บอกความต้องการนั้นมา เราจะเลือกรุ่นที่แมทกับคุณให้คุณเอง
ใช่
อ่า
อ่า
ก็ติดต่อได้
จริงๆ ตอนนี้ที่บริษัทที่เราก็มีสต็อกอยู่ลำหนึ่ง เอ็กซ์ ที ยี่สิบสี่
สีสวยนะ
อ่าพร้อมลงน้ำได้เลยเล่นทะเลดี เล่นแม่น้ำดีนะครับไซส์ ยี่สิบสี่ ฟุต วิ่งทะเลสบาย
ถึงว่าเป็นไซส์กลางแล้วกัน
ใช่ ก็คือเกือบเกือบเกือบใหญ่สุดของ
ที่
Mastercraft Mastercraft ใหญ่สุดคือ ยี่สิบหก
อ่าอีกแค่สองฟุต
อันนี้คือ ยี่สิบสี่ ใช่ อันนี้คือ ยี่สิบสี่ แต่ว่าใส่ option มาเต็มมาก
สีสวยมาก
สีสวย โทนแบบเขียวเหนียวซับหน่อย
อ่า
ใช่อย่าลองติดตามชมกันนะครับ
ป่ะ ได้ครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันบูธอื่น
ครับ
โอ้ อีกหนึ่งแบรนด์ครับ พี่แซม PARDO ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรกับรุ่นอะไรพี่แซม
อันนี้เป็นรุ่น PARDO สี่สิบสาม กับ PARDO สามสิบแปด ครับ
ซึ่งจะมีตัว สามแปด จะเป็นเครื่อง outboard
ตัวนี้เป็นเครื่อง outboard ถูกต้อง สามสิบแปด จะมีทั้งสอง option นะครับ จะเป็น outboard ก็ได้หรือจะเป็น inboard ก็ได้ครับ
เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ นี่เลย เลขตัวนี้ มาพร้อมกับ
เครื่อง Mercury สามร้อยสามตัว
สามร้อยแรงม้าสีขาว สวยๆแบบนี้ สามตัวนะครับ ก็ เก้าร้อย ม้า
Layout สวยเนาะ
โอ้ พี่แซม เห็นนั่นไหม
อ่า อืม
ขายแล้ว
อืม
อ่า ก็ไม่สามารถขึ้นไปบนเรือได้แล้ว
ไม่สามารถซื้อได้ อืม น่าจะจัดหน่อยนะ
ซื้อ
อดจัดเลย
<laughs> คือตอนนี้อยากขึ้นไปบนเรือนะ อยากให้ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยก็ขึ้นไม่ได้แล้ว
ให้ท่านผู้ชมดูราคาก็ได้อะว่าเขาขายราคาเป็นยังไงที่นี่
Start from นะครับ เริ่มต้น ที่
Base Boat นะครับ
นะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
Australian Dollar
ออสเตรเลียนดอลลาร์
คูณประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนาะ
ครับ แต่ลำนู้นครับ เป็น PARDO สี่สิบสาม
สี่สิบสาม ตัวนี้จะเป็นหาง ไอ พี เอส ละ
เหมือนลำห้าสิบที่เราเอาเข้าไทยไปแล้ว
โช เหมือนกัน ไอพี
หางไอพีเอส
เอส เหมือนกัน
เครื่องวันโวนะครับลำนี้ยังขึ้นได้พี่แซม
ใช่ อ่าลำนี้ก็น่าจะเป็นเรือลูกค้านะพี่เห็นมีชื่อเรือแล้วนะเห็นไหม
อ๋อ นี่ที่พี่แซมบอกเรือ คิดว่าเป็นเรือลูกค้าคืนนี้ครับ ชื่อตรงนู้น มีชื่อแล้ว
มีชื่อเรียบร้อย
ก็คือ PARDO สี่สิบสาม นะครับ
ใช่
ราคาเริ่มต้นที่
หนึ่งจุดห้า
หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน ยู เอส
Australian dollar ครับ
อ่ะ Australian dollar นะครับ
ใช่
ขึ้นไหมเรา
ไปขึ้นไปสักหน่อยดีกว่า
อื้อหือ
ชิลป่ะ
ดีนะ
อากาศก็ดี คือ PARDO เนี่ยจากที่เราเคยลงคลิปกันเยอะๆนะที่เราถ่ายกัน
เรา
คือมันเป็นเรือที่แบบ ชิลเวลา cruise บนน้ำมองไปรอบๆเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยนอกจากน้ำแล้วก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยนะครับแล้วก็ นั่งดื่มกันทานอาหารกันบนเรือเพราะว่าพื้นที่บนเรือเนี่ยมันมันถึงกันหมดมัน connect อืมแล้วก็มันพื้นที่ใหญ่สามารถนั่งได้หลายคน
มันโปร่งโล่งสบายไปแบบสิบคนก็ยังไม่ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ
เออ ใช่ใช่ใช่
เพราะมันเป็นเรือที่แบบอย่างที่พี่แซมบอกแหละมันโล่งโปร่งแล้วก็
คือสำ อืมสำหรับเนาะสำหรับคนที่ชอบแบบว่าไปเกาะ ไปเที่ยว weekend ไม่ว่าจะ overnight หรือว่า one day trip ก็ตามนะครับเหมาะมาก
ก็อย่างไปเกาะก็แบบไปหาอย่างอย่างเรือลำนี้ที่เมื่อกี้ขึ้นมาเราบอกแพลตฟอร์มปรับลงได้อย่างเงี้ยมันก็หาของเล่นไปเล่นได้อย่าง
ใช่ อืม อืม
ไอ้สักสองอย่างแล้วกัน
Flite
Flite Board แล้วก็ SEABOB ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปชมครับ
เอ่อ SEABOB อะไรก็ว่าไป
แล้วก็
อืม
มาเปิดบูธที่อ่าทั้งสองบริษัทนี้ก็มาเปิด
มาเหมือนกันใช่
ในในฮอลล์ด้วยเช่นกันนะครับก็เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
เราพาไปดูในห้องหน่อยไหมได้ไหมลงได้ไหม
ไปเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับไป
ไปครับ เดี๋ยวเราพาไปชม ห้องด้านในของ PARDO สี่สิบสาม กัน โห พี่แซม lighting แบบ เนาะดู
เหมือนอยู่โรม
อืม หล่อหล่อจริงๆ กี้พี่แซมเปิดเป็นห้องอะไรเลย
ตัวนี้ห้องเก็บของครับเก็บเสื้อผ้า
เสื้อเสื้อพงเสื้อผ้าใส่ในนี้ได้เลย
ใช่ ของใช้ส่วนตัวว้าว
ตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ option ใส่
ทีวีใช่
ทีวีได้ แต่
เตียงนอนเนี่ยข้างๆก็มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครันเกะเก็บของ
ยูเอสบีแล้วก็ตัวนู้นมอนิเตอร์แอร์มุมนู้นนะครับ
ใช่ เปิดแอร์ใช่เปิดปิดแอร์
นี่เป็นห้องเก็บของอีกห้องนึง ใส่เสื้อผ้าใส่อะไรได้อีก
ใต้เตียงก็เก็บของได้นะแต่ว่าเราไม่อยากยก
ห้องน้ำครับ ในไซส์ สี่สิบสาม ฟุต
อืม
ก็จะแบ่งนะครับ ในตัวของ
เป็นห้อง shower
ห้อง shower ก็กั้นแบบนี้เลย จะไม่เปียกออกมาด้านนอกนะครับ แล้วก็ ห้องน้ำอ่าชักโครกรวมถึง นี่เลยครับ อ่างล้างหน้าและกระจกหล่อๆแบบนี้เลย และยังมีที่นอนอีกสองเตียงเนาะพี่แซม
เขาทำช่องมาให้ยืนนะตรงเนี้ย
<laughs> ได้ลงง่าย
แล้วมีกระมีกระจกมองไปเห็นตรงคอนโซลคนขับ ลองขึ้นมายืนดูสิ
ๆอ่านี่ช่องนี้
ใช่
จะเห็นตรงคนขับนะครับ
เก๊เก็บของ
ตรงนี้ผมว่านอนได้สบาย พี่พี่แซมลองนอนให้ดูหน่อย อยากให้เห็นความความความยาวของเตียง โอ้ สบาย
ก็พี่ร้อยหกสิบก็ได้กันมาสามสิบเซน
นัดนอนได้อะนัดนัดร้อยแปดสิบสบายสบายก็ได้
เออนั่นได้ ร้อยเก้าสิบได้
สี่คน
อืมแต่ถ้าแต่เป็นแต่ถ้าถ้าเป็นครอบครัวใหญ่ๆเนี่ยพี่ว่าทำเตียงต่อตรงกลาง
เนาะ ปิดต่อตรงนี้เลยเป็นเตียงใหญ่ได้เลย
เป็นเตียงใหญ่เตียงนึงนั่งนอนได้สามสี่คนสบายๆ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปชมบูธอื่นกันต่อ
อันต่อไปกันไปครับ
อีกหนึ่งแบรนด์
อีกหนึ่งแบรนด์
ที่เราที่เราที่เราถือที่เรามีนะครับ
ใช่แล้วเป็นเรือที่เรามีสต็อกด้วยอยู่ในประเทศไทย
ตัวนี้คือ สามสิบหก เอ็กซ์โอ
เอ็กซ์ โอ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เครื่อง outboard
เอาบอร์ด สี่ร้อยยี่สิบห้า แรง วี แปด Yamaha สองตัว พร้อมระบบจอยสติ๊ก
ตัวนี้อาจจะไม่ต้องรีวิวกันมาก อยากให้เห็นแค่ความสวยงามเฉยๆ เพราะว่าพี่แซมมีคลิปเต็มแล้วที่
ใช่เป็นรุ่นที่ขายดีที่ออสเตรเลียด้วยรุ่นนี้นะครับ
ที่รีวิวไว้แบบอย่าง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 แน่นเลยในใน
ใช่
YouTube ไปหาดูได้ครับ
ใช่ เรามาดูกันคร่าวๆนะครับ เร็วๆ เริ่มจากหัวเรือนะครับ ด้านตรงนี้ก็จะอย่างที่เคยดูนะครับ จะเป็นสามารถเป็นพนักพิงได้ที่วางแก้ว
นั่งหันหน้าไปหน้าเรือได้
หันหน้าหัวเรือ แล้วก็มีที่เสียบ ยู เอส บี ทั้งสองฝั่งนะครับ มีซันเชด
ที่ ข้างบน
เครื่องเสียงนะครับ ด้านหน้าลำโพงคู่ พร้อมซับนะครับ
สามสิบหกฟุต
สามสิบหก ฟุต ความยาวจริงๆนะอยู่ประมาณเกือบ สามสิบเก้า นะครับ เนี่ยตัวนี้สามารถปิดได้ เป็นประตูสไลด์นะครับ ปิดได้ ปิดประตู เพื่อทำให้ห้องนี้เป็นห้องแบบ
เป็นห้องแอร์เป็นห้องปิด
ปิด ชายปิดทึบ อันนี้มันบอกตัวนี้เบาะไฟฟ้าขึ้นลง เดินทางหรือนั่งกินข้าว แล้วหันผ่านพนักพิงใส่โต๊ะ ตรงนี้ก็นะครับ คล้ายๆลำบ้านเราแต่บ้านเราจะเป็นจอ เล็ก
บ้านเราสองจอ
เล็กกว่านี้แต่สองจอใช่ bow thruster สมอไฟฟ้า อ่ะมาดู
จอยสติ๊กมีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน
อืม
ทีมแท็บ นะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่าง
ไหนลองดูห้องนอนสิ
เป็น สามสิบหก ฟุตที่ไม่ใช่ สามสิบหก ฟุต เพราะมีครบให้ทุกอย่าง ห้องน้ำ wet shower เตียงที่เก็บของด้านใต้ เก๊ะ
ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า ทีวี
ห้องน้ำ ห้องน้ำใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
นี่นะครับ แยกอาบน้ำ นี่อ่างล้างหน้า แล้วยังมีห้องนอนเตียงนอน
ด้านล่าง ใช่
ด้านหลังอีก ตรงนี้เพิ่มด้วย
โอ้ ใหญ่แล้วเป็นห้องเต็มได้เลย ตัวนี้จริงๆแล้วมีมันมีเบาะอยู่ใต้นี้สามารถเอามาปูเป็นเตียงใหญ่ได้เลย
ผมว่าถ้าปูนี่หก
สามคนสี่คน
ห้าฟุตหกฟุตเลยนะที่นอนหกฟุตบ้านเราแบบที่เรานอนเลย
เออสามสี่คนสามสี่คน ใช่
ถือว่าลำนี้ ออปชั่นเกือบเต็มแล้วกัน ออปชั่นเต็มอยู่ประเทศอะไร
เกือบเต็ม
ประเทศไทย
เชิญแล้ว ไม่รู้จะกดอะไรนักหนา กดทุกอย่าง
<laughs> กดทุกอย่างที่มีให้กดครับ
กดทุกอย่าง ตู้เย็น
ตู้เย็น ทีวี
ใช่
พับขึ้นลงระบบไฟฟ้านะครับ
นี่เหมือนกัน
เบาะที่พี่แซมนั่งก็เดินหน้าถอยหลังปรับได้พนักพิง
เลื่อนได้ แล้วก็ พนักพิงเปลี่ยนฝั่งได้ มีโต๊ะมาเสียบได้ ให้
เท่าไหร่พี่แซม
ดูราคา ก็คูณประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ครับ ยี่สิบ
ตกเกือบสามสิบนะ
ใช่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
เราขายเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ที่เมืองไทยราคาอยู่ ออปชั่นพร้อมเทรลเลอร์อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้า ล้าน
ต้องต้องบอกอย่างนี้ก่อน ลำนี้ราคาประมาณเกือบเกือบยี่แปดมั้งถ้าถ้าจำไม่ผิดยี่แปดยี่เก้าล้านโดยประมาณครับ
ยี่สิบแปดล้านใช่
แต่ไม่ได้ full option นะ
ไม่ได้ full
ลำที่อยู่กับเราเนี่ย
ใส่ออปชั่นมากกว่า
ออปชันเต็ม
ใช่
นะครับ ออปชันมากกว่าที่สำคัญมี trailer ด้วย
มีเทรลเลอร์มี
มี trailer
Sea Keeper
อ่ามี sea gripper กันโคลง
ที่เห็นเห็นแปะปากใช่
นะครับ
มีแวตแล้ว
ราคาเท่าไหร่นะตอนนี้
ยี่สิบห้าเก้า ครับ
โอ้
ยี่สิบห้าเก้า
คุ้มมาก ตัวนี้เป็นรุ่น
สามสิบสาม โอ
Regal สามสิบสาม เอ็กซ์ โอ พร้อมกับเครื่อง Yamaha นะครับ สามร้อย วี หก เบาะ Material เดียวกันกับ สามหก เลย
ลำนูนใช่ นี่ก็เป็น cruiser Family Cruiser ทั่วไป
ตัวเบาะ มีทีวีอันนี้ทีวี
นะครับ ทีวี เป็นแบบ
ไฟฟ้าขึ้นลง
ไฟฟ้าตู้เย็น
ตู้เย็นอยู่นี่
เนาะมีจอยสติ๊ก
อุ้ยข้อมูลขับหล่อพี่แซม
เครื่องยามาฮ่า
นั่งให้ผู้ชมดูหน่อยได้ไหม
อุ้ย ตกใจ
เอาไปกดซื้อเลยนะ
เอ้ย ผมไม่ได้กด ผมไม่ได้กด
<laughs> นี่สวยพี่แซม position ดี
ใช่
อีกหนึ่งรุ่น ลองเล็กลงไปจากตัวนี้นะครับ
ยี่สิบหก
อันนี้เครื่องเดียวละ
สามร้อยเครื่องเดียว
เป็น Yamaha สามร้อย วี หก นะครับ
ยี่สิบหก เอ็กซ์ โอ
เป็นตระกูล เอ็กซ์ โอ เหมือนกัน
เอ็กซ์ โอ คือ outboard นะครับ
แต่เป็นไซส์ ยี่สิบหก นี่นะครับ
รุ่นนี้จริงเหมาะกับวิ่งแม่น้ำเจ้าพระยา วิ่งในแม่น้ำบ้านเรามากเลยนะ
เนาะ เย็นๆ
ลากได้
อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็ family แบบว่าครอบครัวสักสี่ห้าคน ออกไปทานข้าว นั่งเล่นบนเรือครอบครัว
ถ้าอ่ะถ้าถ้าผมนับนะ เนี่ยได้สองละ
หกอ่ะพี่ว่าหกเจ็ดคนสวยๆ
สองสามสี่ห้า หก โอ้หกคนสบายสบาย
นี่นี่วะไม่มีคน
จอกามินสองจอมี
พาไปดูห้องด้านล่างหน่อย
โบหัว อืม อยากรู้อันหนึ่งพี่แซม
มา
สมัยก่อนเนี่ย เรือสมัยก่อนลงมาอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นเตียง ใส่ได้ไหม
อืม ใส่ได้ดิ นี่ก็มีที่เสียบนี่ครับทำร่องไว้ให้เสียบนี่ครับ
อ๋อ ก็ทำเป็นเตียงได้เหมือนกัน
หรือว่า
แต่ถ้าแบบเราไม่ได้ใช้นอนใช้อะไรก็
ไปที่นั่ง
ที่นั่งเล่นอย่างงี้
เอาโต๊ะมาเสียบได้เนี่ย มีช่องเสียบโต๊ะเนี่ย
ทานคงทาน
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Regal
กับบูธ Regal Boat
ที่ออสเตรเลียวันนี้
ที่ ออสเตรเลีย เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมกับงาน Sydney Boat Show สองพันยี่สิบสาม
อืม
นะครับทั้งภายในอาคาร
อืม อืม
แล้วก็ภายนอกอาคารบรรยากาศดีมากนะครับก็ครั้งหน้าพี่แซมเราไป
ครับ ดีมากนะครับ อืม
Boatshow ไหนอีก เราก็พยายามจะเก็บบรรยากาศนะครับมาฝากท่านผู้ชมแบบนี้
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็รวมถึงแบรนด์ต่างๆ ที่เรานำไปขายในประเทศไทยด้วยเนาะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ครับ